สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ กับช่องอาจารย์พิมพ์ aj.pim Channel สื่อสร้างสรรค์สำหรับทุกๆคนนะครับ ไม่ทราบว่าเสียงนะครับ ดังชัดเจนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมจะไปนะฮะสาธิตการนะฮะ setting ตั้งค่านะครับใน StreamYard นะครับก่อนที่จะไลฟ์สดกันนะครับว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ หลายคนก็ยังงงกันอยู่ แล้วก็ถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะการตั้งค่าของ StreamYard นะครับจำเป็นจะต้องนะครับตั้งค่าเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะฮะเดี๋ยวไปดูกันจะๆนะครับว่ารูปแบบของ StreamYard หน้าตาเป็นอย่างไรและเราจะตั้งค่าแบบไหนกันนะครับ อันดับแรกให้คุณเข้าไปที่ Google Chrome นะฮะต้องเป็น Google Chrome เท่านั้นนะครับเบราว์เซอร์อื่นๆนี่ก็จะเข้าค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ แนะนำให้เป็น Google Chrome เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณเข้าไปที่ StreamYard นะครับ ให้พิมพ์คำว่า StreamYard ใน ในค้นหานี้ก็ได้นะครับ StreamYard com ในกรณีนี้ผมก็จะเข้าไปในที่ผม bookmark ไว้แล้วนะครับเข้ามาที่ StreamYard เลยนะครับ เข้าไปพร้อมกันเลยดีกว่าจะได้ง่ายดีนะครับ จะได้ไม่งงเนาะ StreamYard StreamYard นะครับ .com อ่าแล้วก็ enter เลยครับกรณีถ้าคุณเคยใช้งานหรือเปิดบัญชีไว้แล้ว มันจะขึ้น broadcast เข้ามาแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ แต่ถ้าคนไม่เคยใช้เลยนะครับอ่าก็เป็นจะเป็นจะต้องล็อกอิน แล้วก็จะนะครับใช้งานแบบ Facebook Profile หรือว่าเฟซหรือว่าเป็นกลุ่มก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะฮิตๆก็จะมี YouTube มี Twitter นะครับ วันนี้เข้ามาที่เพจกันนะครับตอนนี้ผมก็จะมีการใช้งานอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการใช้งานของ StreamYard นะฮะผมก็จะ Enter ตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ กรณีที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ รอโหลดนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่า StreamYard เราสามารถที่จะใช้งานได้ใน พี ซี โน้ตบุ๊ก Android นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ทุกๆวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มี ความหลากหลายนะครับ ทีนี้หน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ หน้าจอขึ้นมาอย่างที่เห็นอยู่นะครับ ไมค์กำลังทำงานเป็นสี เขียวขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วก็หน้าจอกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับที่เห็น นะครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือสถานะไมค์ที่ผมใช้อยู่เป็น Studio Mixer นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นภาพนิ่งที่ผมโชว์ นะฮะ กล้องตรงนี้ท่านผู้ฟังจะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับที่ผมไม่ได้เปิดตอนนี้เพราะว่าผมใช้ใช้ กล้องในโปรแกรม โอ บี เอส นะครับมันซ้ำซ้อนกันอยู่มันแค่ ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่เปิดกล้องนะครับคุณผู้ฟังจะเปิดก็ได้นะครับ อันนี้หรือจะมาตั้งค่าใหม่ตัวนี้ก็ได้นะครับจะตัดเสียงนะไม่พูดมิวไปเลยนะครับ อันนี้ก็ เข้าใจนะครับแล้วก็ enter Broadcast Studio ไปเลยนะครับ ล่างสุด นะ หน้าจอก็จะมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้คุณผู้ฟังจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมผมมีภาพช่อง aj.pim Channel นี่คือ การ นะครับอัปโหลดเข้ามานะครับในส่วนของเวอร์ชันที่เปย์แล้วนะครับจ่ายตังค์แล้วนะครับแต่เป็นของฟรีก็ไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้นะครับเซตค่าอยู่สามส่วนกันหลักๆนะครับ ส่วนที่หนึ่งตรงนี้นะครับขวามือ ส่วนที่สอง นะฮะส่วนที่สาม อ่า A B C นะหนึ่ง สอง สามโอเคนะครับไปให้ไวที่สุดนะครับ เริ่มตั้งแต่ล่างสุดนะครับ setting นะฮะ แล้วก็มี private นะครับมีสีเทา ดำๆขาวๆนะฮะไม่ชัดเท่าไหร่อยู่ขวามือของจอนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ จะไล่ไปตั้งแต่ setting private chat นะครับ brand banner comment ไปเรียนรู้กันนะครับ setting กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะจะมีการตั้งค่า ต่างๆนะครับ ก็จะมี general ทั่วไปก็ติ๊กถูกไว้นะครับ คอมเริ่มช้าเริ่มอืดแล้ว นะครับกล้องเสียง นะ green screen นะครับ แล้วก็คู่จิ้นนะครับ ของเรานะครับ ก็มาที่ Camera ตรงนี้จะเห็นว่าการตั้งค่ากล้องนะครับตรงนี้ถูกปิดอยู่นะครับ ถ้าคุณหากล้องไม่เจอให้มาหามุมนี้นะครับ สามเหลี่ยม คล้ายๆสามเหลี่ยมลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับตอนนี้ผมใช้ ยู เอส บี อยู่นะครับ ลองกดตรงนี้ก็จะมีสถานะการใช้กล้องขึ้นมา ที่เห็นว่ามี มีของ โอ บี เอส นะครับของ ยู เอส บี นะครับ เนี่ยคุณเช็คกล้องตรงนี้ได้นะครับ สถานะการตั้งค่าเสียงก็เช่นเดียวกันนะครับจะเอาเป็นสูงสุดหรือ ขอไปครับ จะ ตั้งสถานะของกล้องนะครับละเอียดสุดปานกลางหรือว่าต่ำนะตรงนี้ก็ตั้งค่าเองได้นะครับ ตรงนี้ ผมก็ปานกลางนี่แหละสี่แปดศูนย์หรือจะเอาชัดสุดก็เจ็ดสองศูนย์ ก็เลือกได้นะครับเจ็ดสองศูนย์ไปเลยชัดๆไปเลยก็ได้นะครับ เสียง อ่าเสียงนี่ก็ ผู้ตั้งค่าไมค์นั่นแหละนะครับ เป็นไมค์เป็นลำโพงตรงนี้ถ้ามีเสียงออกหรือสถานะการใช้งานได้จริงนะฮะ ก็ซูมชัดๆก็จะเป็น แถบสีเขียวขึ้นขึ้นลงลงตามจังหวะการพูดของเรา ลำโพงก็ลองเทสดูนะครับตรงนี้นะครับ เช็คก่อนนะครับก่อนที่จะ stream สดนะครับ อันนี้ก็เป็นฉาก นะครับ จะเพิ่มเข้ามาหรือไม่เพิ่มก็แล้วแต่คุณนะฮะ ตรงนี้ แต่ส่วนมากแล้วมันเพิ่มเข้าไปก็เท่านั้นแหละครับไม่มีอะไรหวือหวามากมายผมก็เอานอนดีที่สุดนะครับอันนี้ก็ผ่านไป อันนี้ก็เป็น คู่จิ้นหรือว่าคู่ ผู้ดำเนินรายการแขกร่วมคุณจะเตะออกหรือจะ เล่นยังไงแบบไหนก็เลือกได้นะครับตรงนี้ นะครับจะแบรนด์ก็ได้ก็แล้วแต่ อ่ะอันนี้ก็ปิดไป ทีนี้ก็มาตัวที่สองขวามือสุด นับจากข้างล่างขึ้นข้างบนตัวที่สอง private กดมาหนึ่งครั้งเนี่ย private ก็คือส่วนตัวแน่นอนนะเราพูดคุยส่วนตัวเช่น นะแนะนำเพื่อนที่จัดรายการร่วมกันประชุมร่วมกันไม่ให้พูดเรื่องนี้นะเราก็คุยส่วนตัวกระซิบได้นะครับ อันนี้ก็ส่งข้อมูลไปนะครับ ส่วนตัว อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาซับซ้อน แบรนด์แบรนด์ตรงนี้ตอนนี้ก็สำคัญหน่อยในการตกแต่งนะครับ ตกแต่งนะครับไล่มาแถบนี้นะฮะเลื่อนลูกศร ลงมานะครับเลื่อนสไลด์แถบเมนู เครื่องมือนะครับ toolbar ลงไป จะเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเลื่อนลงมา เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะไปดูสีกันหน่อย นะฮะสีของแบรนด์นะครับตอนนี้เป็นสีม่วงอยู่ ตอนนี้เป็นสีม่วงอยู่นะครับเป็นสีม่วงอยู่ อยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นครับกดตรงนี้ ก็แถบสีก็จะขึ้นมาแล้ว อ่าแถบสีขึ้นมาอ่าลองเปลี่ยนเป็นสี สีเขียวบ้างนะ เป็นสีเขียว นี่ก็จบปิดไป สีเขียวนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือ ตัวหนังสือที่เราพิมพ์อยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวคาดเป็นแถบหลัง ต่อไปโลโก้ โลโก้นี่ก็เป็นแบรนด์ของสถานีของช่องนั้นๆ ช่องอาจารย์พิมพ์ก็มีอยู่ ช่องดีเจพิมพ์ก็มี ผมก็โหลดมา แต่ถ้าคุณผู้ฟังนะครับ คุณผู้ฟังใช้ของฟรี เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมใช้ของฟรีอยู่ ก็จะเป็นรูปเจ้าเป็ดใส่หูฟัง อันนี้เราแก้ไขไม่ได้เป็นโลโก้ของเขา ถ้าเป็นอยากจะมีโลโก้เป็นของเรานะครับ แบรนด์สถานี แบรนด์เครือข่ายของเรา แล้วก็เปย์ให้เขานะครับ ตกเดือนละ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ อ่า อัปโหลดขึ้นมาตรงนี้ อัปโหลดแบรนด์เราตรงนี้ ก็เหมือนอัปโหลดทั่วไปนั่นแหละนะครับ ไปค้นหาไฟล์ที่เราเก็บไว้ที่ไหน อย่างไรนะครับ ก็เสร็จแล้ว แค่คลิกเมาส์มันก็เปลี่ยน สมมติว่าผมจะคลิกเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก ดี เจ พิมพ์ตรงนี้ มาเป็นช่องอาจารย์พิมพ์ตัวนี้แทน ผมก็เอาเมาส์ไปคลิกที่โชว์เครื่องหมายบวกเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปแล้วครับ ตรงนี้ เปลี่ยนแล้ว เป็นช่องอาจารย์พิมพ์นะครับ ส่วน overlay ตรงเนี้ยนะครับ ตรงไหนตรงเนี้ยครับ ตรงนี้เราก็อัปโหลดเข้ามาได้ แล้วก็เปลี่ยนได้นะครับอลองดูนะ จะลองดูเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นต้นฉบับเขาเลย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้คือตรงเนี้ย จะเห็นแล้วครับ Live with StreamYard นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นของเขา เอามาเป็นของเราบ้างนะฮะ เนี่ยก็ขึ้นช่องอาจารย์พิมพ์ เป็นทีวีออนไลน์ เอามาไปคลิกมันก็จะเปลี่ยน <coughs> เปลี่ยนตามนี้นะครับ อืม โอเคเนาะนะเปลี่ยนตามใจชอบครับ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ทีนี้ปรากฏที่คุณผู้ฟังว่า เอ๊ะ ช่องอาจารย์พิมพ์ทำไมมันโผล่ขึ้นมาของตัวเราเองของท่านผู้ชมไม่ได้เป็นอย่างนี้ อยากจะทำอย่างนี้บ้าง คุณมาดูตรงนี้แหละครับ เนี่ยของ background นี่ background นี่เนี่ยจะเอาภาพอะไรก็แล้วแต่ก็อัปโหลดมาตรงนี้นะครับ จะไม่มีก็ได้ เนี่ยกดไปตรงนี้ไม่มีดำๆนะ จะเป็นรูปใส่หน้ากากของผมอะไรก็ได้ ก็โอเคเท่ดี หรือจะเป็นช่อง ดี เจ พิมพ์ก็คล้ายๆกันนะเดี๋ยวคุณอัปโหลดนะครับ เป็นสกุล JPEG หรือ พี เอ็น จี ก็แล้วแต่อัปโหลดตรงนี้นะ ท่านผู้ชมฟังก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับนี่คือการการวางแบนนะครับ อ่าต่อไปแบนเนอร์ แบนเนอร์คลิกมาที่แบนเนอร์ขวามือ สุดนะครับ แบนเนอร์ตรงนี้ก็ create ใส่แบนเนอร์เข้าไปนะครับ ตัวนี้แบนเนอร์คือตัวนี้นะครับที่ที่เห็นอยู่นี่ครับนี่ตัวนี้ นี่แบนเนอร์ของเรา ใส่ตัวนี้ กดตรงนี้นะครับเพื่อให้มันมีแบนเนอร์แบบนี้ อันนี้ก็เลือกได้ครับ ตามใจชอบเด้อ มาตัวสุดท้ายบนสุดขวามือคอมเมนต์นะคอมเมนต์นี่ก็เป็น เป็น เป็นการแชทเป็นการพูดคุยกันนะครับเราก็พิมพ์ตรงนี้ที่แบนเนอร์ของเรา ครับแล้วก็ส่งไปที่ข้างล่างเซตเข้าไปแชทเข้าไป เป็นการพูดคุยนะครับ แชท อ่า hi นะครับพิมพ์ไปตรงเนี้ย ครับ นะครับแล้วก็แชท แชทคือส่ง ถ้าคุณพิมพ์แล้วคุณไม่แชทนี่มันไม่โผล่ขึ้นมานะครับ จะขึ้นมาแถวๆไหนครับแถวๆนี้ พูดคุยตอบโต้กันตรงนี้ หรือจะโชว์แถวหน้าจอตรงนี้ก็ได้ ดูในคลิปถัดไปนะครับ ส่วน ก่อนที่จะไปตัวที่สองนะครับตัวนี้ก็ จะเห็นว่า Go with อยู่ตัวนี้ นี่คือ กรณีที่เราจะ ออนไลน์ on air stream สดไลฟ์สดนะครับเราก็กด Go Live ไปเลยตรงนี้แต่ถ้าคุณไม่กดมันก็ไม่มีอะไรโผล่ไปที่ Facebook ที่ YouTube ที่ทวิตของคุณที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะไลฟ์สดก็อย่าลืมกด Go with นะ ถ้าไม่กด Go with นี่ก็ ต้องเอาอีกโทรศัพท์เช็คหรือให้เพื่อนเช็คหรือไม่ก็เช็คดูว่ามันออกไม่ออกนะครับผ่านไม่ผ่านไปไม่ไปนะครับ อ่า แล้วก็ข้างๆ ข้างๆข้างๆ Go with ตรงนี้ก็จะเป็น Edit นะแก้ไข ดัดแปลงนะครับเปลี่ยนสถานะตรงนี้ครับเปลี่ยนข้อความ อย่างเช่นตอนนี้ผมผมพิมพ์คำว่า สาธิตการใช้งาน StreamYard ถ้าผมถ้าผมจะเปลี่ยนว่า StreamYard อย่างเดียวนะผมก็กดที่ Edit ตรงนี้ ลองดูกดที่ Edit ปุ๊บ เนี่ยครับ นะครับมันจะขึ้นมาแค่นี้ title ตัวนี้ ครับอลองดูเนาะ นะครับผมจะลบคำว่า สาธิตการใช้งานเหลือแต่ StreamYard แล้วก็กด Save ในการเปลี่ยนนะก็ตรงนี้ แช้งด้วยนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ช้างก็ มันจะเป็นข้อความเดิมอ่ะเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วมันก็จะเปลี่ยนอ่าก็จะมีหน้าตาเรือ StreamYard อยู่แค่นี้ นะครับ นี่คือการเปลี่ยนของ Edit ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ถือว่าจบไปนะครับ ส่วนตัวหนังสือที่ปรากฏอยู่แถวนี้ โชว์ตรงนี้เนี่ยคุณจะให้โชว์หรือไม่โชว์ก็เอาเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้าตรงไหนครับตรงนี้ คือหมายความว่าถ้าคุณกดหนึ่งครั้งนะครับ การแชทพวกนี้ทั้งหมดมันจะโผล่มาแบบนี้ มันจะขึ้นมาการพูดคุยนะมันก็เท่อีกแบบหนึ่ง ถ้าคุณไม่อยากให้มันโผล่มาหน้าจอชาวบ้านจะเห็นไปหมด คุณก็ไม่ต้องกดโชว์ตรงนี้ ก็จะได้คุยกัน สองสาม คน สี่ห้า คน หก คนอยู่ที่แถวนี้พอ อันนี้ก็แล้วแต่ตามใจพระเดชพระคุณท่านนะครับ ทีนี้ก็มาอีกตัวที่สองแถบเมนูตัวที่สอง ตรงนี้เลยนะครับ StreamYard นะ StreamYard ใครจะใช้ StreamYard นะ ต้องดูให้จบนะ ดูไม่จบนี่ก็นะครับ ต้องงงนะ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยยังไม่มีนะครับ ผมก็แปลเป็นภาษาไทยพอกำกับให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนี่แหละครับ รับรองว่าคุณดูคลิปนี้จบแล้วก็จะทำงานได้รื่นเลย และทำทุกวันก็จะคล่องกันเองนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นรูปหนึ่งนะผมจะไล่ไปตามลำดับนะครับ ไล่ไปอย่างเงี้ย ไล่จากซ้ายไปขวาเหมือนอ่านหนังสือ หนึ่ง สอง สาม พูดถึงอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ถ้ากดนี้หนึ่งคนก็หมายความว่าคุณ โชว์ โชว์เดียวนะครับ จอคนเดียว ไลฟ์คนเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าเนี้ย ถ้ากดตัวที่สองนะครับ กดตัวที่สอง กดที่สองเนี่ย ภาพของผู้ร่วมรายการหรือว่าแขกที่เข้ามาร่วมรายการก็จะ ก็จะโผล่เป็นนะแบ่งเป็นสองจอประมาณนี้นะครับ ตาม layout ตัวนี้เลยนะครับ คนหนึ่งคนสองนะตามนี้เลย ถ้าคุณไลฟ์สดแล้วคุณลองกดดูนะครับ กดตัวนี้เปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนสถานะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็สามคน อันหนึ่งคนมีจอแสดง สองคนมีจอแสดงอยู่ข้างๆ อันนี้เต็มจอเนี่ย อันนี้ก็จะง่ายครับ ลองเลือกใช้ดู ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน แค่คลิก Layout ตามที่เราต้องการนะครับ กด StreamYard หายไปแล้วข้อความแชทเมื่อกี้มันบังอยู่นะครับ ต่อไปนะครับตัวที่สาม สามจุดใหญ่ๆใจความตรงนี้นะครับอืมตัวนี้ก็คือตัดเสียง mute ตัดเสียงจะ on air เสียงหรือไม่อย่างไร ตอนนี้จะเปิดกล้องหรือปิดก็แล้วแต่ อันนี้ก็ตั้งค่าของกล้องและเสียงนะครับ กดไปตัวนี้ก็เหมือนเดิมที่ขวามือ คล้ายฝั่ง setting นี่แหละนะครับ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Share screen นี่ก็สำคัญในการใช้งาน ตอนนี้ มันจะเป็นการ share screen ในรูปแบบนี้ หรือหน้าจอเรานี่แหละ เราอยากจะโชว์ภาพ โชว์สไลด์ โชว์คลิปอะไรต่างๆ ก็กด share screen ตัวนี้ นะครับ มันก็จะมีขึ้นมานะครับ ให้เราแชร์หรือไม่แชร์ยกเลิก ก็ลองดูครับ ลองกดดู นี่ครับ เนี่ยจะประมาณนี้ครับ นี่จอแชร์หน้าจอของคุณนะ นะครับ หน้าจอทำอะไรอยู่ทั้งหมดก็จะโผล่ให้ชาวบ้านได้เห็น อันนี้คือการนำเสนอรายงานผล หรืออ้างอิงหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ขายออนไลน์สอนออนไลน์นี่เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็กดแชร์ตรงนี้ซะอยู่ข้างล่างเนี่ย นะครับ มันจะมันจะขึ้นสีฟ้าขึ้นมาแชร์ก็แชร์ ถ้าไม่แชร์ก็ยกเลิกไป ก็แล้วแต่คุณ แชร์เสียงด้วย หรือจะตัดเสียงไม่ตัดเสียง ตรงเนี้ยแชร์เสียงนะครับ อยากจะเปิดแต่ภาพไม่เปิดเสียงก็เลือกเอา ลองดูนะครับ ไม่น่าจะผิดพรบคอมพิวเตอร์นะ ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ลองได้ครับ อ่า แล้วก็มา invite invite นะครับ invite ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยสำคัญที่สุดเลย เป็นรูปคนเครื่องหมายบวกข้างหน้าเนี่ยคืออะไร คือการ นะครับ เชิญ ผู้เข้าร่วมรายการ เชิญแขก หรือเชิญเพื่อนเข้ามาร่วมเสวนาพูดคุย เชิญนักเรียนเข้ามา เชิญผู้ประชุมเข้ามา แต่ส่งลิงก์ให้เขานะ นะครับ ต้องส่งลิงก์ให้เขานะครับ ต้องส่งลิงก์ให้เขา ก็ใช้ได้ประมาณหกคนนะครับหกคนนะครับ ก็กดดูนะครับ ก็จะมีลิงก์ขึ้นมาแบบนี้ นะคุณผู้ชมก็ดูที่ลิงก์ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยฮะ ลิงก์นี้ นะครับ แล้วก็ copy ตรงนี้กดหนึ่งครั้งจะส่งทาง ไลน์ ทางอีเมล ทางใดก็แล้วแต่สามารถที่จะเข้าถึงได้ก็ส่งให้เพื่อนเลย ส่งให้คนนั้นเลย ร่วมวงนะครับ เมื่อเขาเข้ามาแล้วก็จะปรากฏสังเกตรูปอยู่แถวๆนี้ นะอยู่ข้างๆคนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนที่หกอยู่แถวๆนี้เราก็กดเครื่องหมายบวกเขาก็จะโผล่ขึ้นมาที่เราถ้าเราไม่กดเครื่องหมายบวกหรือรับเขาแอดเขามา เขาก็จะอยู่ข้างล่างไม่ได้เข้ามาร่วมห้องประชุม ร่วมเสวนาด้วยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเลยนะครับนี่ ก็จบการ stream สดนะครับสตูดิโอตรงนี้ก็ปิดไป นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวแดงๆขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือจบการ จบการจบการไลฟ์สดจบการ stream สดการ cast นะแล้วก็โอเค ถือว่าจบไปนะครับ ข้อดีของ StreamYard อย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเก็บคลิปของเราได้นะครับ เขาจะเก็บคลิปของเราไว้เนี่ยอยู่อยู่ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วเราก็โหลดคลิปนั้นมาเป็นสื่อมาโพสต์ใน เฟซบุ๊กก็ดีหรือทาง YouTube สื่ออื่นๆได้ซึ่งเป็นสิทธิ์ของเราคลิปของเราก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ตรง ดูตรงนี้นิดหนึ่ง ตรง นะฮะก่อนที่จะเข้าถึงบอดแคสต์นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปว่าวิธีการโหลดภาพโหลดเสียงนะครับจะเอาเอาเอาแต่เสียงก็ดีหรือทั้งเสียงทั้งภาพก็ตามนะก็ทำได้หมดเดี๋ยวผมขออนุญาตทำคลิปแยกออกดีกว่าจะได้ง่ายชัดเจนแล้วไม่งงกันนะครับแต่เอาเป็นว่าให้รู้ว่าคลิปทุกคลิปที่คุณโพสต์ที่คุณแชร์ที่คุณ สตรีมสดเนี่ยมันยังเก็บคลิปให้เราอยู่นะครับ เจ็ดวันนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมลองดูแล้วก็สกุล เอ็ม พี สี่ นะครับก็ใช้ได้นะครับ ถือว่า นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของ คอมพิวเตอร์คุณก็แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่า StreamYard หนึ่ง คุณสามารถนะครับเข้าไปที่ StreamYard ดอท คอม ที่ พี ซี คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต Android ได้ Android นั้นผม ทำคลิปมาแล้วนะครับส่วน พี ซี ก็อยู่ประมาณนี้ให้คุณผู้ฟังท่านผู้ชมได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ มีส่วนไหนอีกนะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ลืมบอกไปนิดหนึ่งตรงเนี้ย นะครับ ถ้าผมกด ถ้าผมผมกดบวกปุ๊บนะรูปภาพของเราก็จะโผล่ที่จอ แทนภาพช่อง แทนภาพพวกนี้ไปเลย นะครับเสียงก็ดีจะลบทิ้งก็ตามก็ตรงนี้ลองดูนะ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ย นี่คือการโชว์แต่ภาพตัวอย่างนะครับไม่ได้โชว์กล้องนะครับเพราะว่ากล้องผมใช้ในบันทึกเสียง โอ บี เอส อยู่นะครับ สรุปว่ากล้องนี้ควรจะใช้ Skype ก็ดี Zoom ก็ตามหรืออื่นๆเนี่ยมันซ้อนกันไม่ได้นะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งตอนนี้ก็เลือก โอ บี เอส อยู่นะครับเนาะก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้งาน StreamYard นะครับผมมีเจตนาที่จะเผยแผ่ความรู้เป็นวิทยาทานคอมเมนต์กันเข้ามานะครับตรงนี้นะครับกับช่องอาจารย์พิมพ์เรื่องราวดีๆหยิบมาฝากคุณผู้ฟังนะครับ อ่าเมื่อกี้ลืมลืมลืมบอกไปว่านี่นี่คือ เมื่อกี้ลืมลืมลืมกดหน้าจอแสดง ถ้าคุณผู้ชมนะฮะ จะนำภาพขึ้นหน้าจอตรงนี้ต้องกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ ตัดเสียงก็ดีเอาภาพนิ่งก็ตามหรือจะลบทิ้งก็แล้วแต่อ่ะลองลองดูนิดนึง ผมกดมาเหมือนเดิมอ่า ทีนี้ลองกดบวกเข้าไปปุ๊บ ขึ้นแบบนี้ สลับกันนะครับ ถ้าจะนำ แขกผู้ร่วมรายการหรือท่านผู้ชมอื่นๆ ถ้าเขาโผล่มาอยู่ข้างๆขวามือของเราเนี่ยก็กดบวกแอดเขาเข้าไปเขาจะเพิ่มขึ้นมาตามลำดับ นะขอให้มีความสุขกับการใช้งานนะครับสื่อยุคใหม่อยู่ใกล้แค่เอื้อมของคุณนะครับ ทุกคนเป็นได้นะครับถ้าเราลงมือทำ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มีความสุข ขอบคุณทุกคนที่ได้ความรู้เพิ่มเติมกับช่องอาจารย์พิมพ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ตั้งใจทำอย่างมากครับ เนี่ยช่องอาจารย์พิมพ์กดติดตามแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ